ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ภาคฟุตบอล ฉูสละครับซัมเมอร์ 2025 ฉูสละครับทางการปาม่ายืมพ่วงซื้อขาดเคลมัสชีดาวรุ่งไมอามี่ เบนจามิน เคลมัสชีมิดฟิลด์ดาวรุ่งของอินเตอร์ไมอามี่ย้ายไปเล่นให้กับปาม่าแบบยืมตัว พร้อมกับเงื่อนไขซื้อขาดที่ราคา 4.5 ล้านยูโร กองกลางในวัย 20 ปีอำลาทีมดังจากฟลอริดาหลังจากลงสนามไปทั้งสิ้น 107 นัด พร้อมกับทำไป 8 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์และยังเป็นนักเตะจากอะคาเดมี่คนแรกที่เล่นแตะหลัก 100 เกมกับสโมสร เขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่คว้าแชมป์ลีกคัพสมัยแรกเมื่อปี 2023 และ Supporters Shield 2024 รวมถึงช่วยทีมสร้างสถิติใหม่ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ด้วยการเก็บแต้มมากที่สุดในฤดูกาลเดียวถึง 74 คะแนนสำหรับเคลมัสชีเข้ามาอยู่กับอะคาเดมี่ของอินเตอร์ไมอามี่ตั้งแต่สิงหาคม 2021 ก่อนไต่เต้าขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เมื่อปี 2022 การย้ายมาของเคลมัสชีเกิดขึ้นหลังจากเจ้าตัวแสดงความไม่พอใจที่ไม่ได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องและถูกโยกเล่นหลายตำแหน่งแทนที่จะมีบทบาทตายตัวทั้งนี้ในระดับทีมชาติเคลมัสชีเคยติดทีมชาติอาร์เจนตินาชุด U20 ก่อนจะเลือกเล่นให้กับทีมชาติสหรัฐอเมริกาและติดทีมชุดใหญ่ไปแล้ว 3 เกม ฉูสละครับไก่ทองปล่อยกิวซบจิโรนา 8.5 ล้านปอนด์ ไก่ทองท็อตแนมสเปอร์ยืนยันการปล่อยตัวไบรอันกิลไปจิโรนาด้วยค่าตัว 10 ล้านปอนด์หรือประมาณ 8.5 ล้านปอนด์หลังจากช่วงแรกมีข่าวว่าสโมสรจากสเปนอยากให้สเปอร์ยกเลิกสัญญาเพื่อย้ายฟรีโดยนักเตะสัญญา 5 ปีกับทีมดังลาลิกาสเปนหรือว่าจนถึงช่วงหน้าร้อนปี 2030 สำหรับปีกในวัย 23 ปีย้ายจากเซบีย่าไปอยู่กับสเปอร์ด้วยค่าตัว 21.5 ล้านปอนด์เมื่อปี 2021 แต่ไม่สามารถปรับตัวกับพรีเมียร์ลีกได้ตัวเล็กและเน้นทักษะทำให้ไม่เหมาะกับเกมอังกฤษ อย่างไรก็ตามการได้ค่าตัว 8.5 ล้านปอนด์สำหรับสัญญาที่เหลืออยู่ 2 ปีถือว่าเป็นการบริหารจัดการได้ไม่เลวสำหรับทัพไก่ได้ทองฐานี้กิวลงเล่นให้กับสเปอร์ไปทั้งสิ้น 43 นัดยังเคยถูกปล่อยตัวไปเล่นให้กับบาเลนเซีย เซบีย่า และจีโรนาก่อนหน้านี้ด้วย ฉูสละครับเซบีย่าเติมเก๋าคว้าอเล็กซิสไร้ค่าตัวอเล็กซิส ซานเชสย้ายซบเซบีย่าแบบไร้ค่าตัวแทนที่โดดี้ลูเคบาคิโอปีกทีมชาติเบลเยียมที่ย้ายไปเบนฟิก้าในดีลมูลค่า 25 ล้านยูโรซานเชสในวัย 36 ปีกลายเป็นแข้งฟรีเอเจนต์หลังมาอยู่ในแผนของอูดิเนเซ่ก่อนเซ็นสัญญากับเซบีย่าเป็นเวลา 1 ปีโดยมาติอัส อัลเมดากุนซือคนใหม่ของเซบีย่านั้นมองว่าแข้งรายนี้จะเป็นการเสริมทัพที่มีประโยชน์ทั้งนี้อดีตแนวรุกของบาร์เซโลนาอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังรับใช้ทีมชาติชิลีอย่างต่อเนื่องโดยยิงไปแล้ว 51 ประตูจากการลงสนาม 168 นัด ฉูสละครับซูมาลาขุนค้อนเซ็นฟรีลุยลีกโรมาเนีย เคิร์ตซูมากองหลังจอมแกร่งเซ็นสัญญาฟรีเข้าร่วมทีม CFR คลูชบนลีกสูงสุดประเทศโรมาเนียภายหลังจากหมดสัญญากับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดหลังจากสิ้นสุดฤดูกาลที่ผ่านมาโดยซีซั่นล่าสุดซูมาไปเล่นแบบยืมตัวกับอัลโรบาในลีกซาอุดิอาระเบียและเมื่อกลับมาที่ขุนค้อนสัญญาของเขาก็หมดลงโดยไม่ได้รับการขยายเพิ่มล่าสุดกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นแข้งเลือดน้ำหอมในวัย 30 ปีได้ต้นสังกัดใหม่เซ็นสัญญากับคลูชด้วยสัญญาระยะเวลา 2 ปีหรือว่าจนถึงหน้าร้อนปี 2027 สำหรับซูมาฝากสถิติลงสนาม 103 นัดให้กับเวสต์แฮมรวมคว้าแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกฤดูกาล 2022-2023 หลังถูกซื้อมาจากเชลซีคู่แข่งร่วมกรุงลอนดอนในราคา 35 ล้านยูโรโดยก่อนหน้านั้นอดีตเด็กปั้นของแซงเอเตียนยังผ่านการเล่นให้กับสิงห์บลูส์มาแล้ว 151 นัดระหว่างปี 2015-2021 รับเหรียญพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2 สมัยและแชมเปี้ยนส์ลีกอีก 1 สมัยด้วย หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel ภาคฟุตบอลเช่นเดิม